มันจะเจอรถเป้าหมายทุกคนไฟกระพริบด้วยทุกคนเปิดไฟไปด้วย นั่นไงคุณพิชาภพจริงด้วยสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
โอ้นี่ผมมีเพียไคชุดใหม่มาฮะ อยากให้คุณลองจุ่มในบล็อกนี้มันจะมี10ซองให้คุณลองจุ่มสักอันหนึ่งฮะ
ได้เลยจุ่ม
จะใช่เอามาเปียกน้ำเลยครับ
หานะทุย ฮะผมทำไงให้หยิบ
หยิบมาหนึ่งซองฮะหยิบมาหนึ่งซอง
หนึ่งซองนะ
ครับผมหมูรถสวยนะฮะ
หยิบหนึ่งซอง
ไหนคุณพิชาภพไหนพูดประโยคเด็ดของคุณหน่อยฮะเวลาอยู่ในไลฟ์
ไม่มีภารกิจไหนที่ฉันทำไม่สำเร็จ
เอ้ยเอาเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่น
เว่ยอิงข้ารักเจ้า
เอ้ยไม่เอาดิเขาไม่ได้พูดประโยคนี้ในหนัง
เดี๋ยวพอหยิบขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ แล้วก็ทิ้งอันนี้ไปแล้วเอาอันนี้ใช่ไหมฮะ
แกะครับแกะเอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อนะ
แกะครับแกะครับไหนมาดูซิว่าจะได้ตัวไหน
แกะ แบะ
ถูกต้องครับเก่งมาก
ไอ้นั่นมันแพะไม่ใช่เหรอ
เอาเลยฮะ เป็นไหมฮะได้ไหมฮะ
ไงปาแป๊บเดียวนี่ผมได้ไปกี่มุกแล้วเนี่ย
สุดยอดฮะแหม
ใช่ไหมไหวพริบดีขนาดนี้คุณต้องลง
สุด
ได้ลงงานหลายๆเรื่องอะนะผมว่านะ
เอ้ยสุดยอดจริงๆมาดูกันว่าอันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่จะระบุโชคชะตาคุณในปีหน้านะฮะว่าโชคชะตาของคุณจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เอ้ย เอ้ยโหคุณจะได้ตีกลองนะเนี่ยแปลว่าคุณ
นั่นหมายความว่า
ชีวิตของคุณจะมีแต่
กลองคือในบรรดาของเครื่องดนตรีทุกชิ้นบนเวทีเนี่ยกลองเป็นอุปกรณ์ที่
ความ ครับผม ดังที่สุด
เป็นอุปกรณ์ที่ดังที่สุดแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่มีหลายชิ้นที่สุดหมายความว่าผมจะได้ทำงานที่ดังแน่ๆและงานผม้จะเยอะเหมือนอย่างกลองที่ต้องตีหลายอย่าง
อ๋ อ โอ้ โอ โอ้โหนะฮะตัวนี้ความสามารถของเขานะครับก็คือเขาจะทำให้ตัวละครเพียไคทุกตัวที่อยู่บนสนามนะครับ พลิกกลับด้านฮะมันทำให้เราเผยจุดอ่อนของเขาและสามารถโจมตีเขาได้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรฮะนานไหนอ่านชื่อเพื่อความเท่
ฟอร์เต้แฮมสเตอร์เทพอะไรวะ
เทพซ่า
เอาเทพซ่าผมนึกว่าเทพ 2A
<laughs> โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับผมขอให้ปีหน้าครับปังๆนะครับผมดังๆเหมือนการตีกลองนะครับ
ครับผมปีหน้าผมต้องปังต้องเด่นเหมือนมือกลองงานต้องเยอะด้วยนะฮะกดดันนะกดดันนะ
ของตัวละครนี้ <laughs> ขอบคุณครับ